Wow, Chiang Mai. Welcome to our channel. If you enjoy this video, please subscribe. This for yesterday, Monday, fourteen July. We went to downtown Chiang Mai. We left home about eight thirty. And John want to see the eye doctor. นั่นค่ะ ทุกเส้นทางมีจุดมุ่งหมายในการเดินทาง Every track had a purpose journal. นะคะลุงจรไปศูนย์ศรีพัฒน์ค่ะ เป็นสถานบริการทางการแพทย์ เพื่อไปพบจักษุแพทย์ค่ะ John went to Sriphat Medical Center to see eyes doctor. นะคะ อากาศดีค่ะ นี้ตอนกลับบ้านค่ะ On the way home, stop by to drop machine for repair at the shop. แวะเอาเครื่องตัดหญ้าไปซ่อมที่ร้านค่ะ นะคะ ลุงเหลิมบอกว่ามีปัญหา แล้วก็หยุดอีกที่หนึ่งค่ะ เพื่อซื้อ bamboo fence ซื้อรั้วไม้ไผ่ค่ะ เพื่อที่จะเอามาป้องกันแชมเปี้ยนค่ะทำลายแปลงผักของสุภาลักษณ์ค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ในวันต่อไปค่ะ ลุงจรก็แก่เยอะแล้วค่ะ อายุมากแล้วค่ะ เจ็ดสิบแปด ปีค่ะทุกท่าน เริ่มจะเดินช้าลงค่ะ สุภลักษณ์ก็เหมือนกันค่ะ หกสิบเก้า ปีค่ะทุกท่าน ก็พยายามที่ระวังตัวเองไม่ให้ล้ม หรือพยายามสุขภาพให้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ค่ะ ก็ไม่ทราบว่าเราจะรักษาตัวเองไปได้นานถึงขนาดไหนนะคะ ทุกท่าน สุขภาพ ต้องอยู่ที่ตัวเรารักษาค่ะ วันนี้ฝากคลิปวิดีโอสำหรับการเดินทางไปในเชียงใหม่เมื่อวานมาให้ชมนะคะ นี่คือตัวเมืองเชียงใหม่และนี่คือตำบลออนใต้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you.